นี่นะคะ วันนี้คุณแม่จะนำทุกๆคนมาดูเด็กๆระบายสีกันนะคะ ของพี่อหนึ่งและพี่อสองนะคะ วันนี้น้องไม้เลือกรูปอะไรเอ่ย แมวน้ำปวดท้อง น้องไม้บอกแมวน้ำปวดท้อง
มาน้ำ
อ๋อ ม้าน้ำปวดท้อง
ไม่ได้มีนะต้องมานะ
โอเค ม้าน้ำปวดท้อง ส่วนของพี่มะลินะคะ อ่า รูปอะไรนะลูก
สตรอเบอรี่ค่ะ
รูปสตรอเบอรี่นะคะ นี่คุณแม่ให้เด็กๆเป็นคนเลือก เลือกรูปเองเลยนะคะ ว่าตัวเองอยาก อยากระบายสีรูปไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของน้องไม้กับน้องมะลิได้เรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
สักกิ่ง
กุ้งกิ้ง
กิ่ง
กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง
กิ่ง
แล้วก็อย่าลืมกด
นะคะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
แล้วก็
แต่สำหรับคลิป
เดี๋ยวไปนะคะโอเคต่อไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊าย
เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเค แล้วไปติดตามน้องไม้กับน้องมะลิในช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่และเด็กๆทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแต่มารีจะมีเรื่องบอกด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย
ทุกคนมารีจะมีเรื่องบอกด้วย น้องไม้พูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะเมื่อกี้ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอเค